Getting a little bit more involved.
ไปกระสือติดแล้ว
So it's dark
เดี๋ยวต้องเอาเด็กเข้านอนก่อน
tonight. We're gonna finish that in the morning. Gotta crutch out the door.
ระหว่างแป๊บเดียวไม่ค่อยดีเลย บอกให้เปลี่ยนสีอื่น เปลี่ยนสีอื่น แฟนเจ้าสีนี้
That concludes today's video. Hopefully you guys
มันเป็นโซลาร์เซลล์ เขียวใช่ ใครว่ากระสือเข้ามาในบ้านฉันหรือเปล่า ทำอะไร ไปตรงอื่นก่อนลูก เดี๋ยวแม่เอาน้องเข้านอนก่อนว้ายฝนจะมาว่ะเธอ ฝนจะมา รอกันอยู่ตรงนี้ก่อน ยังไม่ต้องเอามา เดี๋ยวพวกนี้ถึงหัวก็ให้หรอก อย่าเพิ่งมาละโอน จะกันกะโหลกนะ อะไร จิกแม่ทำไมไอ้นี่นี่ จิกแม่ทำไม แล้วหัวมุดเข้าไปในขางเกงทำไมเนี่ยฮะ จิกแม่ทำไม หนูจะเอาอะไร ข้าวก็กินแล้วไงวันเนี้ยแม่เอาข้าวก้นหม้อให้กินแล้วไงลูก คนดี คนดีมีหงอนตั้งอะคนดีหงอนพับ อย่าจิกแม่นะ โดนตบนะ หนูเนนถอยไป ไปเข้านอนลูกฝนจะมาแล้วคนดีแล้ว มาเข้านอนแล้ว มาเร็ว มาหนูน้อยแม่เร็ว เข้านอน มาเดซี่มานอนเร็ว เดซี่มาลูก เข้านอนเร็ว ชักแถวเป็ด เข้านอน เด็กดี มาเร็วหนูเข้านอน มาโรลลิ่งเข้านอนลูก มาเร็วๆโรลลิ่งอย่าลีลา มานี่หาแม่เร็วๆ มาเข้านอนเร็ว เข้านอนเลย เอาเข้าไป คนดีแล้ว เข้าไปดู มาเร็วหนูน้อย เข้านอนลูกมาหนู มาก่อนเลยเราอะมา ไม่ต้องงองงองแล้วจะฝนจะมาแล้ว ลีลาลีลาอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวป่ามามึงโดนนะ เร็วมาหาแม่เร็ว งอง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 อยู่นั่นน่ะมาเนี่ย เดี๋ยวเถอะ จับก็ไม่กล้าจับกลัวมันจิก กำลังเหิมอยู่ มาเร็วซิลกี้มา ซิลกี้มาเร็ว เร็วฝนมาแล้วลูก วิ่งกันหน้าเลิศเลย มา เร็วเข้านอน เร็ว เร็วโคอี้ขึ้นไป ไม่แล้วลูก อีไปไหน เข้านอน